มา มื้อนี้ผมสิมาเล่าแบบว่า ผมไปจีบผู้สาวใหม่ๆ เนาะ ผมไปจีบผู้สาวใหม่ๆ ตอนที่ผมอายุประมาณ 15 นี่แหละ ผมบ่ฮู้เรื่องเลยตอนนั้น หมู่ก็พาไปเนาะ ไปคุยผู้สาว คุยผู้สาวอยู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ผมก็ขี่มอไซค์ไป ผมมักอีกผู้หนึ่งเด้ ผมมักผู้นั้น <laughs> ผมมักอีกผู้หนึ่งเนาะ ผมมักอีกผู้หนึ่งปุ๊บ บาดทีนี้ ไอ้หมู่ที่ผมมักอะ แบบผมบ่ฮู้ดอกว่าเขามักผมหรือเปล่านะ ผมก็ไปคุยไปสองสามมื้อแหละ ฮู้จักกันปุ๊บเนี่ย บัดนี้ จักมื้อนั้นเป็นจั่งใดบุ น้อง แบบคนที่ผมมักน่ะ เขาบ่ทันออกมาจากบ้านแม่นบ่ บัดนี้ผม สมัยแต่กี้เขาคุยกันแบบว่าข้างถนนเนาะ แบบหน้าบ้านประมาณนี้แหละ ไปจีบกัน ไปจีบกันต่างหมู่บ้าน คุยกันแบบตามไฟ ตามไฟ ตามสี่แยกจั่งซี้ หน้าบ้านจั่งซี้ บัดนี้ คนที่ผมมักอะ เขาบ่ทันออกมาแม่นบ่ บาดเนี่ย หมู่ของไอ้ผู้สาวที่ผมมักอะ ถามผมว่าไปขี่รถเล่นบ่ เอ้ย ตอนนั้นผมก็ขี่แบบรถอากิระเนาะ ผมขี่รถอากิระเลย อากิระแต่ง <laughs> อย่างงามพี่น้อง อย่างงามอีหลี คนมักเลย ผ้าทออีกอะ ผมก็ไปจีบ ครับ เพิ่นว่าขี่รถเล่นบ่ ผมก็ โอ้ย ผมก็ให้หมู่ผมไปกับหมู่สองคน ให้หมู่ถ่าอยู่นี่ล่ะ บั้งไฟนี่ล่ะ ถ่าผู้สาวผมอยู่ ขี่รถเล่นกันบ่ แม่นบ่ล่ะ ผมก็ โอ้ย ไปก็ไปติล่ะ ไปก็ไป บัดนี้ ผมก็ให้คนนั้นน่ะขับรถ ผมก็ซ้อนท้ายเนาะ แต่แรกก็นั่งห่างกันอยู่ นั่งห่างอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ผมบอกว่า ขี่ไปทางพี้เด้อ ขี่ไปทางพี้เด้อ ขี่ไปออกนอกบ้าน เป็นทุ่งนาบัดนี้เนาะ ก็เริ่มขยับเข้า ขยับเข้าพี่น้อง <laughs> ขยับเข้า ขยับเข้า ขี่ไป ใกล้สิฮอดหมู่บ้านผมแล้ว ผมบอก ไป กลับไปทางเก่าดีกว่า กลับไปทางเก่า บาดนี้กลับไปทางเก่า กำลังกลับรถได้จักหน่อย ผมเห็นหมู่ผมแล้ว ขี่ตามมา ขี่ตามมา สิไปหาผู้สาวคือกัน ขี่ตามมา ผมก็ฟ้าว เฮ้ย ไปเลย ไปเร็วๆ ไปเร็วแหน่จักหน่อย ผมฮู้แล้ว ผมสิแวะเข้าเถียง <laughs> แวะเข้าเถียง แวะเข้าเถียงพี่น้อง ผมวางไว้ละ วางมาละ ต้องเข้าเถียงนี่ละ ผมก็เลยบอกผู้สาว บอกคนนั้น บอกหมู่ผู้สาว บอกว่า เลี้ยว เลี้ยวเข้านี่ เลี้ยวเข้านี่ เออ เลี้ยวเข้านี่ ไวๆ เดี๋ยวหมู่สิมาเห็น เออ ผู้สาวก็เลี้ยวเข้าฟ้าบ ดับเครื่องป๊าบ เออ ตรงเถียงพอดี เลยผมก็จอบซอมก่อนว่าหมู่ขี่รถเห็นบ่ หมู่ขี่รถผ่านไปบัดนี้ ป๊าด อ้าว โล่งอก ได้การละ <laughs> ผมก็ย่องกันบัดนี้ ย่องบ่ฮู้เรื่องดอก เด็กน้อย <laughs> ตอนอายุ 15 อ้าย บ่แม่น บ่แม่น เพิ่นว่า โอ้ย เสียหน้าหมด ตาย ว่าบ่แม่น <laughs> จักฮู้หยัง จักหยัง แล้วว่า อ้าย บ่แม่น บ่แม่น ว่าแหละ ก็ตกใจบัดนี้ หัวใจเต้นเนาะ คนบ่เคย โอ้ ตุ๊บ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  จักเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นนะบัดนี้ โอ้ย ใส่ส้งกาบคือเก่า เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง <laughs> เด็กน้อย เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ โอ้ย บาดนี้กลับ บัดนี้ก็พากันขี่รถไปพุ้นละ ไปฮอดหมู่บ้านผู้สาวบัดนี้ เขาก็ถาม โอ้ ไปไสมาน้อ <laughs> ไปไสมา ตายแล้วบาดนี้ บอกพากันขี่รถเล่น เออ พากันขี่รถเล่นเด้ พากันขี่รถเล่น ผมก็ บาดนี้ยามมื้อเช้ามา โอ้ย หมู่แถวบ้านน่ะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดนะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด โอ้ย <laughs> ตอบอย่างมั่นใจ โอ้ เจ็บหัวเข่าหมด <laughs> แถมยังบ่ได้เฮ็ดเขาซ้ำ <laughs> บอกหมู่ว่า โอ้ เจ็บหัวเข่า แค่แบบเถียงนาน้อยมันเป็นแคร่เนาะ แม่นบ่ล่ะ เจ็บหัวเข่า โอ้ แท้ยังบ่ได้เฮ็ดเขาซ้ำ โอ้ย แบบ ได้ คือตอนนี้ก็หมู่แซวเลยบัดนี้ โอ้ มึงได้ติน้อ ได้ติน้อ ว่านะ <laughs> ได้หยัง คิดในใจ คิดในใจได้หยัง บ่ได้เฮ็ดหยังเขาซ้ำ เฮ็ดบ่เป็น โอ้โห ตายพี่น้อง <laughs> จักสิเว้าหยังดอก เนี่ย ผมอยากมาเว้าไง เพราะว่า โอ้โห ตอนนั้นก็เด็กน้อยเนาะ โอ้โห ก็เลยนี่แหละ นั่นแหละ ก็เลย เออ เด็กน้อยนะครับผม มาเล่าสู่กันฟัง แซ่บๆ <laughs>